สวัสดีค่ะ เหนื่อยมาก เชียงใหม่ นั้นถึงคงได้เรียน พีคบ้านใหม่กันด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอพีท Wonderpeach กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็น Vlog Week ของ week นี้นะคะ ซึ่ง week นี้เนี่ยภารกิจเราเยอะแน่นตึ๊บตับมากในฐานะแม่คนหนึ่งที่กำลังท้องอยู่ก็รู้สึกว่า กิจกรรมเยอะอยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาอัด Vlog Week นี้ให้ชมกันนะ เดี๋ยวนี้ภารกิจของเราก็คือจะต้องไปขอใบรับรองแพทย์ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีบินไปเชียงใหม่ แล้วก็เราจะไป ร้าน Baby Gift ที่ Central World เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเชียงใหม่ เราขอตัวไปหามื้อเช้าทานก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ได้เวลากินแล้ว หิวมากพอหิวปุ๊บอะลูกก็จะโก่งตัวก็จะบอกแม่ว่า แม่ไปกินข้าวกันเถอะ นี่คืออาหารเช้าคุณแม่วันนี้นะคะ ก็เวลามื้อเช้าอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าพีทตื่นมาแล้วหิวเลยหรือแบบต้องกินเลยอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้กินเป็นมื้อหนักเป็นข้าวหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไปกินตอนเที่ยงอีกทีอันนี้ก็จะเป็นแบบ feel รองท้องให้มีอาหารอะไรเข้าไปในท้องก่อนนะคะเพราะว่าบางทีตื่นมาก็ยังคิดไม่ออกเนาะว่าจะเติมสารอาหารอะไรให้ลูกดี แล้วหลังจากนั้นเราก็จะคิดแล้วโปรตีนก็ต้องดีมีไฟเบอร์มีอะไรลด carb ลดแป้งว่าไปนะคะ อันนี้เป็นพับสติ๊กซื้อมาจากเมื่อวันที่ไปไหว้ ที่เทียนถานนะคะที่สระบุรีก็เลยได้มา <laughs> แล้วก็มีนมดีน่า อันนี้เป็นดีน่าไรซ์เบอร์รี่แม่น้ำหนักตอนนี้ขึ้นมาประมาณ 8 กิโลแล้ว7 week เอ้ย7 เดือน 7 เดือน 8 กิโลแล้ว ก็อิ่มนะคะ มีความสุขกินได้ แม่กินได้แม่ happy ลูกก็จะ happy ค่ะ แต่งหน้าให้สดชื่นสดใสกันเรียบร้อยนะคะ station แรกที่เราจะไปก็คือโรงพยาบาลนะคะ มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็อันเนี้ยให้เช็คกับสายการบินนะ อย่างพี่บินนกแอร์ใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราอะอายุครรภ์ไม่ถึง 28 สัปดาห์นะคะ ก็ไม่ได้ต้องขอใบรับรองแพทย์นะ เพราะถ้าขอใบรับรองแพทย์เราก็ต้องตรวจตัวตัวก็เสียตังค์อีก โอ้ก็บินก่อน 28 สัปดาห์ก็จะดีมากเลยนะคะ เราตอนนี้ 26 สัปดาห์กว่า 27 สัปดาห์ แล้วก็โทรไปเช็คกับสายการบินแล้วก็คือไม่ต้องขอนะคะ สถานีต่อไปของเราคือ Central World ไปหาอะไรกินกัน
ทั่วไปของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นพวกแถบตีนตุ๊กแกซึ่งมันไม่มีความแข็งแรงแบบนี้นะครับ สามารถล็อกได้
นางแบบนะคะ ที่ท้องจริงๆนั้นถึงพุงได้เต็มที่เป็นอึ่งไข่ อันนี้ก็เป็นเครื่องต่างๆนะคะ เครื่องนึ่งอบแห้งแล้วก็เครื่อง UV จุได้เยอะมาก แล้วเครื่องก็ดูแบบว่ามีความเรียบหรู ตอนนี้เราแวะมาที่ Pit Stop ต่อนะคะ ก็แม่อยากจะได้รองเท้าเพื่อสุขภาพอีกแล้ว อ้างสุขภาพไปก่อน อ้างการตั้งครรภ์อ้างตั้งท้องไปก่อน ก็เลยมาดูคู่หนึ่งเดี๋ยวรอเขาไปหยิบมานะคะ พอดีมันแบบอยู่สต็อกคนละที่ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันสวยดี แล้วก็น่าจะได้ใช้บ่อยด้วย มีความเสริมส้นเล็กน้อย แล้วก็พื้นเขาจะไม่บุ๋มบุ๋มไม่แน่ไม่แบบ จ้า Good morning day 2 นะคะ จาก Airport เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเชียงใหม่ แล้วก็ต้องตุนอาหารไว้ในท้องก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวคุณแม่จะหิว เพราะว่าตอนนี้จริงๆคุณแม่ก็หิวมาก แล้วหิวแบบหิวปี๊ดก็เลยจัดเป็นโจ๊กนะคะ แล้วก็มีhash brown แล้วก็มีเมกาโนแล้วก็มีแม็กกี้ แล้วก็กินเลย แม่ถึงเชียงใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะมากินร้านที่ชื่อว่าข้าวซอยฟ้าหามอยู่ไม่ไกลจากสนามบินนะคะ แล้วก็มีข้าวซอยมีอาหารนงอาหารเหนือ
ไกล10 โล
อ๋อไกลค่ะ10 โล ก็ไม่ไกลนะ10 โล น้ำเอาอร่อยไหม เผ็ด แล้วก็เปรี้ยว อืม อืม อ้าว อืม พี่ว่าติดหวานไปหน่อย ข้าวซอยเสร็จนะคะ เราก็ไป กินข้าวซอยเสร็จนะคะ เราก็แวะมาเอาดอกมะลิที่เราสั่งไว้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปแก้บนที่หลวงพ่อทันใจนะคะ นี่ค่ะสิ่งที่เราสั่งไว้มารับเรียบร้อย นี่นะคะวิว เชียงใหม่ กับแดดที่เจิดจ้ามาก ร้อน ร้อน ทำบุญทำทานเสร็จแล้วนะคะ ก็แวะมาร้านคาเฟ่ในเมืองกันนิดนึง อันนี้ชื่อร้านว่า Happy Allergy Cafe นะคะ ก็เหมือนเป็นเบเกอรี่แล้วก็คาเฟ่สำหรับแบบคนที่แพ้นมแพ้นั่นแพ้นี่ได้เลยค่ะ มีนมโอ๊ตมีนมอัลมอนด์มีแบบนม coconut อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย แวะมาร้านนี้เลยนะคะ มีที่จอดรถด้วย happy มาก แล้วแม่ก็นั่งทำงาน แล้วเดี๋ยวก็รอเวลาสัก บ่าย 3 ครึ่งก็จะกลับไปสนามบินนะคะ เพราะว่าเรามาแบบเช้าเย็นกลับ Good morning นะคะทุกคนเช้านี้นะคะพีทก็อยู่บ้านแล้ว อยู่กรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำมื้อเช้ากินง่ายๆกันก่อนนะนี่ก็พยายามรื้อตู้เย็นก่อนว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยววันศุกร์ถ้ามีโอกาสก็จะออกไปช้อปปิ้งอาหารเข้าบ้านนะคะ สิ่งที่หาเจอ ขนมปัง1แผ่น แล้วก็มีทูน่ากระป๋องนะคะ พีชจะใช้เป็นทูน่าแซนด์วิชในน้ำแร่ คือทูน่าเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของแบบโปรตีนอะไรเงี้ยค่อนข้างดีใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเป็นอาหารที่สิ้นคิดแต่ว่ามีประโยชน์นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของโซเดียมอะไรนิดหน่อยแต่เราก็ไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่าก็ไปกินมื้ออื่นไปลดมื้ออื่นเอานะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นไส้แซนด์วิชทูน่านะคะ นี่นะคะทูน่า mayo แซนด์วิชของเราที่ยมแล้วเล็กน้อย อร่อยมาก วันนี้นะคะหายไปถ่ายงานมากว่าจะรอบ้านตรงข้ามทำนู่นนี่เสียงดังเสร็จก็คือเพิ่งอัดคลิปเสร็จอัดงานเสร็จถ่ายรูปอะไรนู่นนั่นนี่เสร็จนะคะ ก็ภารกิจแต่ละวันที่พี่ทำนะคะ ตอนนี้มี plan ก็คือจะต้องเคลียร์ห้องนี้ ตาลายนิดนึงอะของเยอะเคลียร์ห้องนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะห้องนี้จะใช้เป็นห้องที่เราเอาไว้เลี้ยงลูกเป็นหลักนะคะแล้วก็จะมีมุมทำงานของพีชซึ่งจะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มุมเลี้ยงลูกจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะตอนนี้แผนของเราก็คือทยอยเก็บเคลียร์ลิ้นชักวันหนึ่งให้ได้ประมาณ 1-2 ลิ้นชักก็ดีนะคะเพราะว่าอันนี้เดี๋ยวให้ดูว่าเคลียร์ไปบ้างแล้วของฉันก็คือเยอะมากนะคะอ่ะนี่ลิ้นชักแรกก็จะเป็นพวกอุปกรณ์กล้องอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือเอามาจากโต๊ะทำงานเพราะเดี๋ยวโต๊ะทำงานก็ต้องเคลียร์ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกของใช้งานนะคะส่วนชั้นนี้เป็นพวกอุปกรณ์ทำผมต่างๆนะคะนี่ก็คือมีการขายการแจกการเคลียร์ไปบ้างแล้วนะลิ้นชักล่างตอนนี้ก็คือโล่งแล้วเดี๋ยวต้องเตรียมว่าเอ้ยเราจะเอาอะไรมาใส่ในนี้จัดเก็บให้เรียบร้อยเละตุ้มเปะนะจ๊ะแม่ก็ต้องเคลียร์ก่อนของเต็มเลยแล้วก็เคลียร์ออกเพื่อจะให้ลูกหน่อยของเรามีที่ใส่ของนะคะเพราะของลูกมาทุกวันเลยกิจกรรมต่อไปก็คือเคลียร์ลิ้นชักอันนี้ให้เสร็จนะคะ คือเมื่อกี้นะคะแกะพัสดุแล้วก็ได้สิ่งนี้มาจากโรงงานพอดีเลยคือพีตอนนี้มีโปรเจกต์นะคะทำกับคุณแม่จอยนะเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้มันสำเร็จมากๆแล้วก็ตั้งใจทำมากๆเพราะว่าเราก็มาสายแบบ beauty healthy lifestyle มาประมาณหนึ่งแล้วทุกคนที่ตามพีก็จะรู้ว่าพีกินคลีนบ้างดูแลตัวเองอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินมากๆพอสมควรเลยนะคะแล้วตอนนี้ก็ท้องอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วช่วงหลังมาเนี้ยพี่กินปริมาณได้น้อยลงเหมือนต่อมื้อใช่ไหมพี่โมมาหา <laughs> กินปริมาณต่อมื้อนะคะได้น้อยลงแล้วก็เหมือนมันอิ่มเร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าแบบบางทีโปรตีนเราไม่พอคืออยากจะแบบเลี้ยงลูกอยากจะให้ลูกแบบดีออกมาน้ำหนักตัวโอเคอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องโปรตีนซึ่งอันเนี้ยก็คือเป็นสูตรที่แบบ final แล้วกับโรงงานนะคะแล้วก็เอามาชิมก่อนว่าเฮ้ยมันจะต้องปรับปรุงหรือว่าอะไรยังไง คือแม่ก็จะกินไม่หมดนะแม่ก็จะกินครึ่งเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอิ่มไวนะคะจริงควรใช้แก้วเชคนะแต่พีก็คือไม่มีอยู่ตรงนี้นะคะก็เลยใช้เป็นแก้วปกติ ซึ่งโปรตีนตัวนี้มันไม่ได้มีแค่แบบโปรตีน plant-based นะเราก็ใส่สารบำรุงอื่นๆด้วยรวมถึงอันนี้ใส่สารพิเศษมาเป็นจุดที่แบบคุณแม่ให้นมนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเติมกระตุ้นน้ำนมให้เราด้วย เนี่ยละลายหมดแล้ว ละลายหมดแล้ว ความหวานอันนี้ค่ะเราไม่ได้ใส่ตัวที่เป็นน้ำตาลนะคะเราใส่สารให้ความหวานที่ก็สำหรับแม่ที่แพ้ซูคราโลสก็สามารถทานได้ด้วยนะเพราะเราใช้เป็นหญ้าหวานนะคะ ตอนนี้กำลังพิจารณารสอยู่แล้วก็รสชาตินะคะ เพราะว่าเนี้ยสารที่เติมเข้าไปจริงๆมันไม่ได้มีผลกับรสชาติขนาดนั้น แต่เรากำลังพิจารณาอยู่ว่ารสชาติที่เรากินเข้าไปเนี่ยเราต้องปรับอะไรอีกไหม โปรตีนจากพืชอะมันจะไม่นัวเท่าโปรตีนจากนม แต่พีเป็นคนไม่ค่อยกินนมวัว คือกินนมวัวน้อยมาก ก็เลยเลี่ยงมาใช้เป็นโปรตีนพืช ซึ่งเรา happy มากเพราะว่าท้องไม่อืดนะคะ แต่เดี๋ยวโปรตีนเนี่ยพีทกำลัง คุยกับทางโรงงานนะคะ ว่าเขาต้องส่งไปที่การ test nutrition โภชนาการทั้งหมด แล้วก็รายงาน report เรามาก่อนว่าตามที่เขาเคลมมาหรือเปล่าเขาจะทำอะไรเราจะไม่ได้แบบว่าทำส่งๆ เราต้องแบบมีการเคลมจริงๆว่ามันมีสารนี่นี่หรือเปล่าก็คือเสียตังค์ตรวจเพิ่มทำเล่นๆไม่ได้ แม่จอยกับแม่พีคือเอาจริง Good morning ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็ตื่นเช้ามาด้วยความสดใสนะคะ เพราะเดี๋ยวแม่จะทำมื้อเช้ากิน แล้วก็วันนี้จะปั่นสมูทตี้ด้วย เพราะว่าอยากกินแบบสมูทตี้เย็นๆนะคือตื่นมาร้อนๆมาก ช่วงนี้คืออากาศร้อนมาก แล้วก็มึนๆนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ้ยสมูทตี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพีทกินอะไรบ้างในสมูทตี้นะคะ I have นี่นะคะ mango หรือว่ามะม่วงที่เราได้มาแล้วเราก็แบบมา frozen เพราะว่ากินไม่ทันนะคะ แล้วก็มี frozen strawberry apple นะคะ แล้วก็เสาวรสแล้วก็มี นมเมจิ เรามีสมูทตี้นะคะเช้านี้แล้วก็ขนมปัง แล้วก็เป็นทูน่า spread ที่เราทำไว้นะคะ เอาจริงนะความเป็นแบบความท้องอะความเป็นแม่อะบางทีเราแบบต้องเตรียมอะไรง่ายๆไว้spare เสมอนะคะ เพราะว่าเราจะหิว หรือแบบถึงแม้ว่าคิดไว้ถึงตอนมีลูกแล้วอะว่า ถ้าเตรียมกับข้าวอะไรได้ก็คือจะเตรียมแล้วก็แพ็คไว้นะคะ เพราะว่าแม่แบบอาจจะไม่มีเวลาทำเยอะ อร่อย อร่อยอาหารของน้องๆ ไม่ใช่สิต้องเป็นพี่ๆแล้วนะคะ พี่โม่แล้วก็พี่ถิ่นนะคะ พี่ถิ่นอยู่ไหนลูกถิ่นอยู่ตรงนู้น โอเคนั่งคอยดีๆลูก นั่งคอยดีๆครับ Good boy Good boy รอกันนะคะ กว่าจะแต่งหน้าทำผมเสร็จคือเหนื่อยมาก ใช้พลังงานเยอะนะคะ คือแค่รู้สึกว่าเราต้องนั่งเฉยๆอ่ะ อันนี้คือแบบขยับไปนู่นไปนั่นไปนี่กว่าจะเคลื่อนมวลสารตัวที่น้ำหนักขึ้นมาอีกเกือบ10 กิโลไปนู่นไปนั่นไปนี่คือมันยากมากคนมันหนักมันแบบ อุ้ยเข้าใจคำว่าอุ้ยอ้ายแล้วอ่ะตอนนี้คืออุ้ยอ้ายจริงๆ อันนี้ก็เป็นลุคของแม่วันนี้ละกัน เดี๋ยวจะไปอีเวนต์หนึ่งงาน แล้วก็ เพียงพอเท่านั้นแหละ วันหนึ่งวิ่งได้ไม่กี่งานแล้วนะคะ คือนานๆจะออกจากบ้านทีก็จะเต็มให้สวยสดใสนิดนึง นี่มีน้องบงน้องโบอะไรประมาณนี้นะคะ ผมไม่ได้สระมา2วันแล้วก็เลยอ่ะรวบๆไปละกันตามนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มาทำให้ชมกันจริงๆ มันเป็นผมลุคออกงานที่ทำง่ายมาก อันนี้แบบทำรีบๆนะ แต่ว่าถ้าตั้งใจทำสวยแน่นอน เดี๋ยวไว้มาทำให้ชมกันนะคะ ก็คุณแม่ พูดมากก็คือเหนื่อย มาถึงอีเวนต์แล้วนะคะ ไม่รู้ได้ยินไหมเสียงแบบเวทีดังมาก คืองานใหญ่มาก ใหญ่แบบคนเยอะมาก ดาราเซเลบ influ เยอะมาก แม่ก็คือขอนั่งจุ่มปุ๊บตรงนี้แหละ สุเทพสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Good morning Sunday จริงๆก็ไม่ได้ Good morning เท่าไหร่แล้ว Good afternoon แล้ววันนี้เรามาคาเฟ่นะคะ เพราะเดี๋ยวจะแวะไปบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวจะให้ทุกคนแบบ sneak peek บ้านใหม่กันด้วย ก็คือมาซื้อบ้าน ที่ไกลมากจากอันปัจจุบัน แต่รู้สึกว่าเป็นที่ที่เราจะลงหลักปักฐานได้แบบอีกยาวนานนะคะ ก็แวะมาคาเฟ่แถวนี้ก่อนสำรวจคือคาเฟ่เยอะมาก อันนี้ชื่อร้านมาเมซงนะคะ ก็แวะนิดนึงเพราะว่านัดคนตรวจบ้านไว้ด้วย แต่เขายังมาไม่ถึงก็เลยแวะกินขนมก่อนคุณแม่น้ำตาลตกนิดนึง ข้าวผัด ยำ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาในหมู่บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูว่าบ้านหลังที่เรา ได้ทำการสร้าง ขยับขยายครอบครัวเนี่ยเป็นหลังไหนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ช่างคนที่มาตรวจบ้านก็มาถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ นี่คือจะเป็นสเปซในการ อัดคลิปของเราบ่อยๆ เพราะว่ามันคือห้องครัวนะคะ ห้องกับพัดลมหนึ่งตัว นี่คือ master bedroom นะคะ โซนนั้นก็จะเป็นโซนแบบว่า walk in closet ของเรา วิวตอนเช้าตื่นมาเจอเพื่อนบ้าน สวัสดี สวัสดีเพื่อนบ้าน ขอให้ได้เพื่อนบ้านดีๆนะ วันนี้นะคะมาแบบหน้าสดเลย เพราะว่าเราจะมานวดคนท้องกันนะคะดูระบายสปานะคะ ที่เขารับนวดคนท้องโดยเฉพาะเลย นี่ก็มาเองนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง นวดเสร็จแล้วนะคะ เป็นการนวดคนท้องครั้งแรกแล้วแบบฟินมากคือพีทหลับแบบมีความสุขมาก หลับแบบผ่อนคลายสบาย รู้สึกแบบ เฮ้ย คือลุงนี้มานวดนานแล้ว ถ้าใครอยากจะมานวดก็คือประมาณแบบ15 วีคขึ้นไปนะคะ ถึงจะนวดได้ แล้วก็คุณหมอก็ต้อง บอกว่าไม่มี condition อะไรที่แบบน่าเป็นห่วงน่ากังวลนะคะ คุณแม่แบบ <sighs> สบายมากสบายมากสบายมาก วาร์ปมากินอาหารเกาหลีนะคะ เหมือนวาร์ปมาอยู่เกาหลีเลยทุกคน นี่ คำจะทาง เสียงแม่ไม่ค่อยมีนะคะ คือแม่แบบยังสลึมสลืออยู่เลยจากการ นวดที่แบบสบายมาก
นุ่ม แล้วก็กูเล็กเลยเหรอ เล็กซอสปรุงอาหาร แม็กกี้ 1 ชั่วโมงขอถ้วยหนึ่งใบที่จะมาก่อนน้ำมันหอยกับไอ้มันหอยกับไอ้ ดีค่ะ ส่วนขวดนี้นะคะเราจากสูตรปกติจานใหญ่โอเคค่ะ มักกะเส้นดูก่อน ว่ามันโอเคไหมสามบวกตรงนี้ก่อน
ออกก่อน เฮ้อมาร์กหน้านิดนึงนะคะ พยายามจะมาร์กหน้าให้ได้อาทิตย์ละ 2-3 วันเลยนะ คือถ้าไม่ขี้เกียจก็คือจะแบบพยายามมาร์กให้บ่อย เพราะว่ามาร์กในกุก็คือเหลือเยอะมากนะคะ แต่พีทก็รู้สึกว่าถ้าเรามาร์กหน้ามันเหมือนเป็นการบำรุงแบบจัดเต็มดีอะไรอย่างงี้ เผื่อว่าแบบตอนคลอดน้องมาดิฉันจะเหนื่อยเมื่อยล้าง่วงโทรมใดๆ ก็คือไม่ได้ทำไม่ได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ อันนี้ก็คือแบบว่าตุนๆไว้ก่อน ไม่รู้ตุนแล้วว่าใช่ใช้หรือเปล่า ตุนแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ ตอนนี้ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 3 แล้วเนาะ 28 วีคแล้ว คือจะบอกว่า เริ่มมี ความรู้สึกแบบฉันคือคนท้องจริงๆ แบบเหนื่อยมากกับความท้อง แค่แบบนั่งแล้วก็พูดกล้องนะทุกคน เหนื่อยจริงๆ แล้ววีคนี้คือมีทั้งไปเชียงใหม่นะคะ ไปนวด ไปตรวจบ้าน แล้วก็จริงๆก็ดีมีได้ไปกินข้าวกับน้องด้วย แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมาย เพราะว่าบางจังหวะมันก็หยิบกล้องมันก็เหนื่อยอะเนาะแม่ก็เลยแบบว่า <laughs> อาจจะไม่ได้ครบทุก activities แต่ว่าก็หวังว่าทุกคนที่แบบติดตามกันนะคะ จะได้แบบหายคิดถึงกันนะ พี่ก็ไม่ได้อยากจะหายไปไหนนาน แต่ว่าบางที แล้วก็คิดว่าจะพยายามรวบรัดทุกอย่างให้จบภายในเดือนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าพี่อาจจะต้องแบบไม่ค่อยได้ทำอะไร จะนอนเยอะขึ้น อยู่บ้านเยอะขึ้น ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้คือ เริ่มมีอาการไม่ค่อยสบาย จริงๆเสียงคุณแม่แห้งมากเลยนะ เดี๋ยวต้องแบบรีบไปจิบน้ำอุ่นแล้วก็เข้านอนนะ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณยายก็จะมาหาแล้วนะคะ ก็เลยแฮปปี้ดีใจ มีคนทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน สำหรับ vlog week นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะหายคิดถึงกันนะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย